สวัสดีครับ มาอยู่กับช่องผมชื่อว่า ก้านหวายสตูดิโอนะครับ อันนี้ตัว ใบพัด อันนี้มอเตอร์ อันนี้ ตัว สวิตช์อันนี้ตัวฐาน ดี นะครับ อยู่ในโวลต์อันนี้ ประมาณ 1.5 โวลต์ นะครับ ไอ้นี่ตัวสวิตช์นะครับ ผมจะมาทำไปชมกันเลย นะครับ นี่ไงมาแล้วนี่นะครับ อันนี้มีวิธีทำนะครับ เนี่ยอันนี้ผมเพิ่งถอดมาเพิ่งไลฟ์สดเลยนะครับ อันเนี้ย ดู นะครับ อันนี้อาจจะเป็นอันนี้ใบพัด นะครับ อันนี้อาจจะเป็นตัวนะครับ ขอลองใส่นะครับ จากน้ำสอดใบพัดไอตัวรูนี่ครับ ผมเพิ่งเผา นะครับปึ๊บ นะครับ อาจจะเป็น นะครับ อันนี้มันจะเป็นตัว อาจจะเป็น นะครับอันลักษณะ อันนี้ลองมาวัดดูดิฐานมันจะเป็นฐานหรือกี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้มันนานอยู่นะครับ มันนานหรือเปล่า ผมซื้อมาตั้งแต่ปีคศ 2562นะครับ ผมซื้อมาตั้งวันเสาร์นะครับ ลองวัด อันนี้ตัวขั้ว ใช้ดิ นี่ไง นะครับ อุ๊ยใบพัดหลุด ใบพัดหลุด ฮึกเรียบร้อย นะครับ ใช้ไอ้นี่อันนี้ตัว อันนี้เนี่ยสวิตช์นะครับ อันนี้ เป็นสีแดง อันนี้ตัว อันนี้ออก อันนี้ตัวสายออกนะครับ ตัวออกไปหาไฟนะครับ มาใส่สองตัวเลย อาจจะเป็นใส่ นะครับ แบบนี้อันนี้มัน นะครับ ตัวย้อนกลับให้ได้ ตัวสำหรับย้อนกลับใครชอบนะครับปนีตัวลักเตอร์อุ้ยไม่ใช่นะครับผมตลกไปแล้วโอ้ยนะครับ สีแดง นะครับจะทำเพิ่มให้นะครับ มีวิธีทำนะครับ นะครับ นะครับ ลองเปิดไอตัวนี้ดินะครับ สีไฟสีฟ้าสีฟ้านะครับ เอ้ยหมุน นี่มันหมุนไปหรือเปล่า อันนี้มันไม่หมุนไอเนี่ยดูนะย้อนดู นะครับ ดูนะ ของผมมันย้อนไปอ่ะ เนาะ นี่ครับนี่ของพลม อันนี้มันเป็นแบตเตอรี่ของผม นี่ไงมันจะหมุนเห็นไหม นี่ไงมันจะเชื่อมต่อให้ได้เห็นไหมจะเลื่อน นะครับหมด เฮ้ยหมุนจริงครับ นะครับผมจะเล่นโอ้โห กูอยาก กูน่าเล่น นี่ไงผม ขึ้น นะจะเป็น จะเบรกนะ ไปได้เลย อันนี้มันเป็นสายกับด้าน ไปกับด้าน ไปกับด้านได้ไหม นี่ไงมันจะย้อนกลับ อุ้ยมันจะช็อต นี่ไงของผมนะครับ อย่าลืมกดติดตามกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ สำหรับตอนนี้ สวัสดีครับ แล้วก็มาคอมเมนต์คำว่า ผมทำไม่ได้เลยไม่ติดถ่านของผมหมดนะครับอาจอย่าลืม นะครับขอลาตัวไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย อย่าเอาไปฝึกด้วยล่ะ นะครับ เหลือผู้ใหญ่เหลือเด็กต้องเด็กมันต้องเรียนด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย นะครับกดติดตามช่องให้ผมด้วยอย่าลืมกด Subscribe ถ้าไม่ถูกใจนะครับต้องถูกใจไม่ต้องมันต้องห้ามคอมเมนต์ด่านะครับ สำหรับตรงนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย บ๊ายบาย